ราคาเดียวกันเลยค่ะ รอๆได้แล้ว เปรี้ยวค่ะ แวะก่อนเลยค่ะ ระวังแขนนะ
แล้วเราไปรับไก่มาจากไหนครับเนี่ย
เอาที่โรงงานเลยค่ะ ไม่ผ่านใครค่ะ เข้าโรงงานเองดีลกับโรงงานเอง
ก็เลยขายราคานี้ได้
ใช่ค่ะ
ร้อนๆทอดใหม่กันเลย ราคาเดียวเลยแล้ว
กระทะว่างเปล่าแล้วนะครับ ก็คือหมดแล้วครับหนึ่งร้อยโลวันนี้
ไก่เนี่ยคนเราชอบคนละส่วนกัน บางคนก็มาคีบโครงครับ เอาแต่โครงเลย บางคนก็เอาแต่ปีกกลางเนี่ย ส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบปีกกลางนี่แหละ อร่อยดี เพราะว่ามันจะมีเนื้อมากกว่า รู้จัก รุด
บิวตายไทเลย
แม่ก่อนเลยค่ะ ให้กันก่อนเลยค่ะ แต่อีเมลกันด้านนี้เลย อันนี้เลยค่ะ ห้าบาทเลยค่ะ ไปเลือกก่อนค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งบ้านบึงนะครับ ตลาดที่นี่จะมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัส
ก่อนเลยค่ะแวะซื้อก่อนแล้ว
ผมจะพาทุกคนมาดูร้านเด็ดอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านไก่ทอดครับ ขายในราคาแค่หกบาท มารับชมกันนะทุกคนว่าร้านนี้จะขายดีขนาดไหน น้องคนนี้เขาขายมานานแล้วนะครับ เท่าที่สอบถามดูคร่าวๆคือขายมาเป็นสิบปีแล้ว ส่วนที่น้องเขาขายก็คือจะมีปีกบนปีกกลางแล้วก็โครงนะครับ มาดูกันครับว่าร้านน้องจะขายดีขายเด็ดขนาดไหน ฟังเสียงแม่ค้าเจี้ยวๆด้านหลังเนี่ย ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ไปครับไปครับไปครับไป
ไปเลยแล้ว เดี๋ยวใส่จานกันเลยจ้า ยี่สิบเก้าบาทจ้า ร้อนๆทอดใหม่เลยค่ะ แวะซื้อก่อนจ้า สี่สิบแปดบาทจ้า เดี๋ยวใส่จานได้เลยค่ะ ร้อนๆกันเลย จ้า อยากได้รวมได้เลย
คุณป้าเคยซื้อห้าบาทแล้วครับ
เออ นานหลายวันแล้วนานแล้วเป็นเดือนแล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้ราคามันขึ้น
เดี๋ยวเออเคยซื้อห้าบาท
ร้านน้องเขาจัดร้านสวยนะครับ ผมดูเนี่ยจัดสวยมากเลย
เดี๋ยวก่อนเลยค่ะพี่พี่
น่าซื้อด้วยไก่น้องเขา
ค่ะ
เนี่ยดูเลย คนกำลังมาแล้วครับตอนนี้
ราคาเดียวทุกชิ้นจ้าร้อนๆเลย เหมือนกัน
ร้อนๆเลยค่ะราคาเดียวทุกชิ้นเลยจ้า เลือกได้รวมได้กันเลย ร้อนๆทอดใหม่กันเลยค่ะ แวะซื้อก่อนแล้วข้าวเหนียวไหมคะ
ด้านหลังเปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวแล้วก็หมูเส้นไม่เปรี้ยวค่ะ มาร้อนย่างใหม่ด้านนี้กันเลย แหมหยิบได้ก่อนได้นะคะเล่กันก่อนเลยค่ะ
ห้าสิบสองค่ะ
แหมหยิบได้กันด้านนี้เลย
เดี๋ยวใส่จานกันได้เลยค่ะ ร้อนๆเลย มีสองบาทไหม
ด้านหลังเปรี้ยวจ้าข้างหน้าไม่เปรี้ยวแล้วก็หมูเส้นไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวใส่จานกันเลยจ้า ร้อนๆเลย
เดี๋ยวเลยค่ะแวะก่อนเลยค่ะ
เลือกได้รวมได้จ้า
แวะหยิบเลยกันด้านนี้เล
ข้าวเหนียวไหมคะ
ย
สามสิบบาท เลือกได้รวมได้กันเลยแวะซื้อก่อนแล้ว
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว
ร้อนๆกันเลย ร้อนเลยจ้าแวะซื้อก่อนแล้ว
แวะหยิบเลยกันเดี๋ยวก่อนได้นะคะเล่กันก่อนเลยค่ะ
สามโลข้าวเหนียวไหมคะ
แวะหยิบเลยกันด้านนี้เลย หวานหวานมันอร่อยเลยค่ะแวะเลือกก่อนจ้าเดี๋ยวก่อนนะคะ
รอเลยค่ะเลือกได้เลย ก่อนได้นะคะหมูล้วนหมูวุ้นเส้นด้านนี้กันเลย ข้าวเหนียวไหมคะ ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ ห้าสิบสี่บาทค่ะ ใส่รวมไหม หรือแยกแยกแยกนะคะ เลือกเลยค่ะแวะก่อนเลยค่ะ เลือกก่อนเลยค่ะราคาเดียวกันเลยเร็ว กินแบบนี้ก่อนไหมนี้ก่อน อยากได้รวมได้กันเลยค่ะ ร้อนๆกันเลยเร็ว
A few moments later.
เด็กๆก็ชอบกินนะครับ ถ้าเป็นประเภทไก่ทอดเนี่ยเด็กๆชอบกิน
แล้วก่อนเลยจ้า
เอาไปจิ้มน้ำจิ้ม
ร้อนๆทอดใหม่กันเลย สี่ชิ้นก็พอ ขอเปล่า พอไหม
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย คีบเรื่อยๆ น้องเขาก็ทอดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เจ็ดสี่สิบสองข้าวเหนียวไหม
แบบทอดขึ้นแบบไม่ได้หยุดเหมือนกัน
ห้าบาทค่ะข้าวเหนียวห่อละห้าจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกี่ห่อ อ่า
แม่ค้าที่นี่เสียงดีกันทั้งนั้นนะครับ เสียงแจ้วๆกันเลย เหมือนนกแก้วนกขุนทองอย่างนั้น นี่นี่โดยโดยเฉพาะแม่ค้าร้านแหนมข้างหลังนี่นะ นี่แหละครับ การขายในตลาดอะแม่ค้าต้องเรียกลูกค้าอย่างนี้แหละ ถึงจะได้ขายกัน ร้านน้องเขาก็เรื่อยๆนะครับ นี่เข้ามาเรื่อยๆเลย แต่ละคนก็คีบเยอะพอสมควรเลยล่ะ
ข้าวเหนียวสองนะหกแปดสี่สิบแปดเป็นห้าสิบแปดบาทจ้า ได้รวมได้กันเลยเร็ว แล้วใส่จานได้เลยค่ะ ฮะไม่ค่ะสามสิบบาทค่ะ รอเท่าไหร่กันเลยเร็ว ราคาเดียวกันเลยค่ะรอรอเลยเร็วอยากได้รวมได้กันเลยขอบคุณค่ะ รอรอทอดใหม่เลยเลยไก่ทอดกันเร็ว ส่งขึ้นมาได้เลยนะคะ ระวังแขนนะ สามหกข้าวเหนียวไหมคะ สามสิบหกบาทจ้า แล้วใส่จานได้เลยนะคะ ตังทอนจ้า ขอบคุณค่ะ รอทอดใหม่กันเลยค่ะ ไปเลือกก่อนแล้ว จ้า ร้อนๆทอดใหม่กันเลยค่ะ
ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ คนกำลังมาจับจ่ายกำลังมาจับจ่ายซื้อกับข้าวไปที่บ้านกันเนี่ยครับ อีกหนึ่งทางเลือกที่งบ สามสิบบาทก็อิ่มได้ ชิ้นละหกบาทครับหกบาทหกบาท ด้านหลังผมเนี่ยกำลังเลือกกันเลย น้องเขาก็ทอดขึ้นอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ เร่งทอดขึ้นโหมไฟเข้าใส่ เพื่อให้ทันกับลูกค้าครับ ช่วงนี้ก็ห้าหกโมงเข้าไปแล้ว คนกำลังเลิกจากงานนะครับ เด็ดจริงๆครับเนี่ย ราคาแค่หกบาท ตอนนี้กำลังมืดแล้วนะครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว มือทอดก็กำลังเร่งเลยนะครับตอนนี้
แล้วไว้ที่ก่อนแล้ว
เครื่องเมื่อกี้มันเต็ม
รอกันเลยค่ะ รอรอเท่าไหร่กันเลยค่ะเลือกเลย แวะเลือกก่อนจ้า
คนกำลังลุมแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
กำลังเข้าร้านเลย น้องมุกเอามากี่โลครับวันนี้
วันนี้วันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ ยี่สิบสี่บาท ว่าช่วงปลายปีมันจะเงียบเพราะปกติจะขายกันอยู่ร้อยสี่สิบ เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะคะ สามสิบหก
ดูนะครับ
สามสิบหกสามสิบหกเป็นสี่สิบเอ็ดบาทค่ะ
คนนี่แน่นเลย
สี่สิบเอ็ดจ้า
คิดตังทีนี่แบบ
ห้าสิบเก้า ข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ้ะ จ้าสักครู่นะคะ อันนี้สามตัวหกสามสิบข้าวเหนียวไหม สามสิบสี่สิบบาทค่ะ รอรอเท่าใหม่กันเลย สามสิบข้าวเหนียวไหมคะ สามสิบบาทจ้า รอรอเท่าใหม่กันเลย
เนี่ยครับเด็กๆวัยรุ่นชอบเลยล่ะ
ตังทอจ้า
เลย น้องมุกทำไมได้ขายหกบาทอะ
ตอนนี้ราคาของมันขึ้น
แต่ก่อนห้าบาทใช่ไหม
ไก่ใช่ค่ะหนูขายห้าบาทมาประมาณเจ็ดปี ตอนนี้ว่าตอนนี้ไก่มันขึ้นมันขึ้นทุกอย่างอ่ะ แป้งน้ำตาลเครื่องปรุงน้ำมันขึ้นหมดเลย ก็ขยับมาเป็นหก
แต่ก่อนพีคๆอะห้าบาทขายได้กี่โลแต่ก่อน
ถ้าอย่างวันพฤหัสเนี่ยนะเช้าบ่าย
ครับ
ถ้าเช้าบ่ายเลยจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยโลพอเช้าบางทีเขาก็จะได้อยู่ตอนพีคๆสุดเลยเช้าตอนเช้าพฤหัสจะได้อยู่สองร้อยหกสิบ ข้าวเหนียวสองสี่สิบบาทจ้า
แล้วเราไปรับไก่มาจากไหนครับเนี่ย
เอาที่โรงงานเลยค่ะไม่ผ่านใครค่ะเข้าโรงงานเองดีลกับโรงงานเอง แล้วเราก็จะมีส่งไก่สดด้วย
ก็เลยขายราคานี้ได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับหลายๆคนสงสัยนะ ว่าไก่บางทีเขารับมาจากไหน
เดี๋ยวก่อนเลยค่ะ ร้อนๆทอดใหม่กันเลยราคาเดียวเลยเลย แล้วใส่จานกันเลยจ้า
สูตรหมักไก่มุกมาจากไหนอะ
ทำกันเองกับพี่สาวค่ะ คิดกันเอง
อ๋อคิดกันเอง แล้วหมักนานไหม
หมักนานไหมอย่างถ้าหัดก็จะหมักคืนนึงแต่ส่วนมากก็เราก็หมักกันตอนเช้าแล้วพอจะเริ่มขายก็บ่ายสาม
ก็บ่าย
อืม
ประมาณสิบชั่วโมงได้นะ
ประมาณ
ตอนนี้ก็ค่ำลงแล้วนะครับด้านหลังผมในคนกำลังจอแจเลยเนี่ยครับวัยรุ่นลูกค้ากำลังแน่นร้านเลยขายดีครับราคาแค่หกบาทหกบาทในเราถ้าเรามีงบแค่ยี่สิบเราก็กินได้มีงบแค่สิบบาทเราก็กินได้ครับกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อไก่หนึ่งน่อง เนี่ยครับราคาถูกมากๆเลย
ห้าสิบหกไม่ใช่ห้าสิบหกสิบบาทข้าวเหนียวไหมคะ
เอาเอาเอา ไม่ค่ะเป็นตัวด้วย
ตังทอนจ้า
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามบาทจ้า เลือกได้เลยค่ะ ร้อนๆกันเลย
ดูครับตอนนี้หกโมงสิบห้า กระทะว่างเปล่าแล้วนะครับไม่ทอดแล้ว ก็คือหมดแล้วครับหนึ่งร้อยโลวันนี้ หนึ่งร้อยโลนี่หมดแล้วไก่ทอดขึ้นหมดแล้วนะครับ
เลือกก่อนเลยค่ะร้อนๆทอดใหม่กันเลย
ดูเลย คนยังเข้ามาไม่ขาดเลยนะครับ
จ้า
มาดูกันครับว่าหนึ่งทุ่มนี้จะหมดไหม
สามหกข้าวเหนียวไหมคะ สามสิบหกบาท
ยิ่งดึกมาเท่าไหร่คนก็ยิ่งซื้อนะครับ คนก็ยิ่งมารุมร้านเลยตอนนี้ ก็คือทอดหมดแล้ว พอทอดหมดนะครับขึ้นไปกองอยู่ด้านบนนี่คือขายอย่างเดียวครับตอนนี้ หนึ่งร้อยกิโลครับตอนนี้หกโมงสามสิบห้า ดูครับใกล้จะหมดละ
เดี๋ยวก่อนเลยค่ะ
ขายดีจริงๆนะครับคนมาตุ้มมารุมไม่ขาดเลย
ร้อนๆทอดใหม่กันเลย
ดูนะครับ
แม่เลือกก่อนแล้วข้าวเหนียวไหมคะ
โน่น
ได้เลย เลือกได้รวมได้ค่ะแวะซื้อก่อนจ้า
ขอชิมก่อนนะครับ นี่ไก่แบบ วี ไอ พี เลย สองชิ้น ปกติผมก็ไม่กินข้าวเย็นหรอก วันนี้มาก็เลยต้องชิมอีก <laughs> ช่วงนี้ไดเอทอย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือน่องนะครับ น่องเลยน่องใหญ่ๆเลย ไก่ทอดนี่จะเหมือนกันเกือบทุกเจ้านะครับ แต่จะต่างกันแค่ว่าสูตรหมักยังไง สูตรแป้งยังไง สูตรทอดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ ไก่ทอด หกบาท ชิ้นละหกบาทนะครับ น่าตกใจไหม แต่ก่อนน้องขายแค่ห้าบาทนะ ตอนนี้ขยับมาเป็นหกบาท เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า เล่ายาวน้ำลายก็สอ อืม ออกรสชาติเลยนะครับ น้องหมักอย่างต่ำเนี่ยสิบชั่วโมงเลย อืม อร่อยอ่ะ ไม่ได้จิ้มเลย ต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับ ถึงจะอร่อย สุดๆเลย ฟิน ฟินสุดๆเลยคือต้องเป็นข้าวเหนียว อืม อันนี้ทิ้งไว้สักระยะเลยนะครับ ทอดทิ้งไว้เนี่ยยังกรอบเลย แป้งยังกรอบเลย น้องก็ทอดได้ดีนะครับ สุกนะ ไม่ใช่ไม่สุกนะ เนี่ยการทอดเนี่ยอุณหภูมิไฟต้องสำคัญนะครับ สุกเลย ไก่นี่เป็นอะไรที่ถูกจริตกับคนไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด ไก่นึ่ง ไก่ต้มนะครับ ถูกจริตกับคนไทย คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยผม ถ้าเป็นไก่ทอดนี่ไม่ได้เลย เนี่ยตอนนี้กำลังรุมกันเต็มเลย ใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผม ผมลืมบอกไปนะครับ นี่ปีกนะ อันนี้ปีกกลาง ชิ้นเบ้อเริ่มเลยดู ดูนะ นี่ เป็นไงครับ ชิ้นเบ้อเริ่มจริงๆอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ อื้อหือ เอาจริงนะ ไก่เนี่ยคนเราชอบคนละส่วนกัน บางคนก็มาคีบโครงครับ เอาแต่โครงเลย บางคนก็เอาแต่ปีกกลางเนี่ย ส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบปีกกลางนี่แหละ อร่อยดี เพราะว่ามันจะมีเนื้อมากกว่า หลุดเหรอ หลุด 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 <laughs> อืม อร่อยครับ เด็ด เด็ดจริงๆ ราคาแค่หกบาท ราคาขยับขึ้นมาจากห้าบาทนะครับ เป็นหกบาท น้องเขาขายตอนนี้ก็ยอดตกลงมานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นปลายเดือนนะครับ เป็นช่วงปลายเดือน และช่วงก่อนสิ้นปี โรงงานแถบนี้ก็อาจจะหยุดไปมั่งแล้ว แต่ตลาดนี้คนเยอะมากเลยครับ มาเจอน้องได้เลยทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ ที่ตลาดนัดโต้รุ่งบ้านบึง รับชมคลิปจนจบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เริ่มเก็บแล้วนะครับ จะหมดแล้ว
เอาข้าวเหนียวไหมโอดอ่ะหนูแถมให้อีกห่อ
ยิ้มแก้มปีกเลย